สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เขาติดตามรับชมช่อง On Tour Studio พี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้นกล้าสิมา นึ่งข้าวพี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปไสมาไสพี่น้องเอ้ย อยู่แต่เรือนครัวแต่ละมื้อ เบิ่งถ่านซื้อมาใหม่ปาดโธ่ ซื้อถ่านมาใหม่พี่น้อง แตกลับๆเลย นึ่งข้าวมื้อใดก็ ก็ข้าว ดำหมดแล้วนั่น ปาดโธ่ เป็นบั้งไฟเลยพี่น้อง แตกปานบั้งพลุ แตกปานบั้งพลุ พู้ คือเป็นแนวนี้ถ่านหัน ซื้อถ่านมาใหม่เป็นแนวนี้พี่น้อง มันสิเป็นตาปิ้งได้บ่นั่น เดี๋ยวบ่าวต้นกล้าสิเอาอันเอาไก่มาปิ้งพี่น้อง เอาไก่มาปิ้งใส่ <laughs> ปิ้งไก่ใส่นี่บัดนี้ เอาไก่มาปิ้งใส่ตอนมันแตกนี่ แซ่บปานหยังบ่จักพี่น้อง ดำหมดเลยนี่ ปิ้งให้ตัวนี้ดำหมด ตื่นมาหนึ่งที่ขาวพี่น้องเอ้ย หมดขาว ได้ทำหมอ
ทำหมอพันละ
ทำหมอนี่แต่
ไปไหม
แล้ว เรียบร้อย รอท่า ข้าวสุกพี่น้อง หิวข้าวแล้ว <laughs> อยากสิบอกว่าหิวข้าว มื้อคืนนี้กินข้าวน้อยหน่อยพี่น้อง กินข้าวน้อยเดียว หิวเลยบัดนี้ ขี่รถเบิดมื้อเมื่อวานนี่ไปบ้านบ่าวตายกลับมาจนค่ำ กลับมากินข้าวน้อยเดียวมันเมื่อยมันเมื่อยขี่รถแหละ มันเมื่อยขี่รถแล้วมันบ่อยากข้าวกินข้าวน้อยเดียว ก็เลยหิวไวบัดนี้ ทั้งนั้น น้องสาวกำลังล้างถ้วยพี่น้อง ซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำแล้วไว สบายดีกล้องแน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทาน
เรากำลังล้างถ้วยพี่น้อง
ซอยกันเฮ็ดพี่น้อง ต้องแล้วไว้ อยู่นำกันก็ต้องเฮ็ดนำกัน แล้วไว้
อันนี้เป็นน้องสาวเด้อพี่น้อง
น้ำเบิดแล้ว
เป็นน้องสาว
บ่แม่นน้องชายเด้นี่ น้อง
ก็จะเป็นน้องชายบ่แม่นเด้
น้องสาวแม่นน้องชาย สมชาย
อยู่กันสองคนพี่น้อง อยู่กับน้อง พ่อแม่จะไปไสเบิด บ่มี
พ่อแม่บ่มีบ่มีบ่มีพ่อแม่
ลูกบ่มีพ่อแม่
เกิดมาจากกูนใหม่บ่
จะเกิดมาแต่ไส อยู่นำยาย อยู่นำยายแต่น้อยจนใหญ่ยายเราก็อยู่นาพี่น้อง ยายเราอยู่นาเรานอนเผาข้าวเรา อยู่บ้านสองคนกับน้อง พี่น้องตอนนี้เราก็ กำลังสิเอาในมาเขียบ มาเขียบเน่า ซื้อมะเขียบมาสองโลเน่าที่เบิด มีแต่มะเขียบเน่า มะเขียบมันเน่า บ่แม่นเน่าดอก มันนอนขึ้น นอนขึ้นหมดซุหมาก มีแต่นอนหมากใดก็ นอนขึ้นจนหมดนอนกินหมด บีออกมามีแต่นอน เฮาก็สิเอาในไปปลูก เสียดาย หนึ่ง เขียบ มะเขียบสุก แต่ว่ามีนอน ยังดีๆเนาะเขียบนะ แต่ว่านอนขึ้น ตอนนี้ก็เอาในมัน นี่พี่น้อง แกะเอาในมันไปปลูก ไปปลูกหลายๆพี่น้องเฮ็ดเป็นสวนเลย เอาต้นกล้าสิเฮ็ดสวนมะเขียบพี่น้อง บักเขียบเน่าเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์พี่น้อง เราบ่ต้องถิ้ม คันถิ้มลุบพี่น้อง ซื้อบักเขียบมาแล้วเน่า ใช้งานบ่ได้เลย กินก็บ่ได้ หนอน มันหนอนหลาย กินก็บ่ได้ลุบ คันไปถิ้มหมดนี่ลุบ คันเอาไปถิ้มนี่ลุบ ถิ้มเทิง เทิงหมากข้างในมันนี่ลุบ เราต้องถิ้มอย่างหนึ่ง ต้องได้อย่างหนึ่งพี่น้อง ถิ้มหมากมัน ถิ้มยุงมัน เอาในมันไว้ เอาในมันไปปลูก จึงบ่ลุบ คันไปถิ้มหมดเทิงหมากข้างในมันนี่ลุบ ซื้อมาตั้งว่า โลละ สามสิบบาท นี่พี่น้อง มีให้เบิ่ง มีแต่หนอนเด้อ มีแต่หนอน เอ้า หมากนี่บ่มีหนอนพี่น้อง หมากนี่บ่มีหนอนเด้อหมากนี่ เสียดาย เปื้อนเลย ลุบลุบลุบพี่น้อง ลุบปานพระซื้อวี บีเอาในไปปลูก ทดแทน สิมาปลูกอยู่นาพี่น้อง จะไปก้าไว้หลายๆ ก้าใส่กระป๋องไว้ ก้าใส่ถุงยาง ก้าหลายๆเลยก็ ไปปลูกบัด เอามาปลูกอยู่นา ที่เป็นสวนเลย สิเป็นเจ้าของสวนมะเขียบพี่น้อง ว่าต้นกล้าสิได้เป็นเจ้าของสวนมะเขียบแล้วพี่น้อง เป็นพ่อใหญ่เป็นพ่อใหญ่สาเฝ้าสวน ต่อไปก็สิได้เป็นคนเฝ้าสวน สวนบักเขียบ นี่หลายๆเติบเลย ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็นั่นบักเขียบกันตัวนี้ นั่นบักเขียบแต่ก่อน ตั้งแต่มือก่อน สิได้เป็นเจ้าของสวนบักเขียบแล้วพี่น้องสิได้เป็นเจ้าของสวนบักเขียบ เว้าไปก่อนเลยพี่น้อง บ่ต้นกล้าเว้าไปก่อนเลย ยังบ่ทันได้พุ่นมาใส่อัน ทันได้ หาบ่อนปลูกได้ซัก พุ่นสิใส่ก็ยังบ่ทันมี สิเอาไปกล้าลองเบิ่งจักมันสิออกหรือบ่ออกยังบ่รู้เลย มื้อวานนี่ มื้อวานนี่ไปบ้านบ่าวตายพี่น้อง บ่าวต้นกล้าไปบ้านบ่าวตาย ไปฮอด เพื่อกลับมาอีก ขี่รถกลับไปกลับมาจนเหงา เมื่อยขี่รถ โอ้มีนอนพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีนอนใด บัดมาสุดท้าย คือบ่มีนอน ตัวเก่าคือมีนอนเนาะ แต่ตัวนี้คือบ่มีนอน เก็บไว้กินซะบ่ ซ้ำสิปลูกบัดนี้ นะตัวนี้เน่าเลย ปาดนอนเต็มเลยเว้ยมีแต่นอน โอ้ยเปื่อยแห้งเลย ตัวนี้เปื่อยแห้งเลย หมากดิบมันมืดแล้วหมากสุก หมากนี้บ่สุก กระดานเลย หมากสุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุด หมากสุดท้ายเลย เสียแล้ว เราหลอดเอาในมันแล้วเราก็เอาไปตากแห้งก่อนพี่น้อง เฮาหลอนเอาในมันแล้วแบบนี้เฮาก็เอาไปล้างแล้วก็ตากแห้งก่อนจั่งเอาไปกะ คันบ่ตากแห้งมันสิเน่า มันกะบ่ออก ต้องไปตากแห้งก่อนจั่งมากะ จั่งออก มื้อหน้าพู้นแหล้วจั่งสิกะ ไปตากแห้งไว้ มื้อหน้าจั่งสิกะ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเอามะพร้าวลงมากิน ป๊าด มะพร้าวดกอีหลีพี่น้อง มะพร้าวดกอีหลี มะพร้าวอยู่ในข้างเรือนพี่น้อง นี่ ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ทันแก่ มันมีอยู่หมากหนึ่งอยู่ข้างนี้ บ่รู้ว่าสิแก่หรือบ่แก่ นี่ หมากเดียวสองหมากข้างนี้ เดี๋ยวบ่าวต้นกล้าสิเอาลงมากินเบิ่ง สิต่อยลงมากินลองเบิ่งว่า มันสิมียุงหรือบ่พี่น้อง มันยังอ่อนอยู่เลยนี่ สงสัยสิมีแต่น้ำยังบ่ทันมียุง มะพร้าวกกนี่ปลูกหลายปีแล้วพี่น้อง จนสูงแหละปลูก อีก อีกบ่หลายปีก็สิได้ตัดถิ้มแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันใกล้เรือน มันอยู่ใกล้เรือนมันกีดพี่น้อง สิได้ตัดถิ้ม สิได้ปลูกใหม่ สิได้ สิได้ปลูกทางหลังบ้านทดแทนไว้ นี่พี่น้อง เอาลงมาแล้วเรียบร้อย ปาด บ่อยากเทิงพี่น้อง เบิ่งแหน่กกมันสูงอีหลี บ่ต้นกล้าเต้นเอาจนจนบ่อยากเทิง เต้นขึ้นก็บ่อยากเทิงมันสูง ตอนนั้นนะ มันเป็นอยู่ประมาณนี้แหละ ปีก่อนนี่พี่น้อง ปีก่อนน่ะมันสิอยู่ว่างนี่ นี่ ปีแล้วนี่แหละ ปีแล้วนี่อยู่ว่างนี่ ปีแล้วนี่ ปีนี้ฮอดพี่เลยพี่น้อง ไวๆเป็นไวอีหลีแบบบ่แม่นเป็นไวนะสูงไวพี่น้อง มันก็เป็นตลอด แล้วก็สูงไวๆแป๊บเดียวหนึ่ง เออ ไวอีหลี ท่าน ท่านตายจะมันน้ำมะพร้าวล้างหน้า นี่ ว่า น้ำมันอัดแน่นพี่น้อง น้ำมันอัดแน่นมันอัดมันอัดสีด อัดสีดมาจนกา อยากเบิด ปาด มากไปหน่อยแต่ว่า น้ำนี่ น้ำเกือบเต็มจอกน้ำนะ ประมาณนี้ น้ำลายอะไร เดี๋ยวก็ความถิ่มใช่ไหมเนาะ ช่องออนทัวร์สตูดิโอนะพี่น้อง สบายดี